สวัสดีค่ะพี่บอส
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กัน่ที่ตลาดนกฮูกนะ
ตอนนี้เราอยู่ที อ่าตามป้ายนี้เลยนะ ตลาดนกฮูกนะคะ อยู่ที่นนทบุรีใช่ไหม
ใช่
อ่า เราจะมาหาของกินกัน เขาบอกว่าของกิน
อ่า
อ่า รสชาติ รสชาติดี แล้วก็ราคาไม่แรงมาก อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
เราไปดูกันมีอะไรบ้าง นะ
เข้ามาข้างหน้านะคะ ก็จะมีของขายนิดหน่อยนะคะ นะ รองเท้าเสื้อผ้านะคะ อ่า แล้วก็ร้านหมูกระทะ บุฟเฟ่ทะเลเผาเยอะมากแม่ เยอะมากจริงๆนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะคะ หกสิบเก้าบาทนะ มีเลือด มีข้อ มีปีกนะคะ อ่า ตามนี้เลย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ก็คืออันนี้แหละนะคะ นี่ร้านนี้คนเยอะมากนะ ทำเล็บนะคะ ทาสีเจลเริ่มต้นร้อยเดียวเองอะ <laughs> อย่างถูกอะ อันนี้บุฟเฟ่นะ บุฟเฟ่ปิ้งย่างมีทะเลด้วยนะคะ อ่า นะ มีหลายราคานะ อ่ะ เรามาดูซิมีอะไรกินบ้าง เราเดินก่อนรอบนึงเนาะ
เราต้องขึ้นทางนี้วะ
เออ เราเดินก่อนรอบนึงนะคะ ซอยนี้ก่อนไหม พี่บอสขึ้นได้ไหม มาถึงก็เจอทุเรียนเลย <laughs> อ่า ค่ะ ซอยที่หนึ่งนะคะ มีอันนี้ขนมโตเกียวนะ ยำปลาดุกฟูนะคะ
ผลไม้ฉ่ำนะ
ทุเรียนนะ ขีดละแปดสิบเก้าบาทนะ อะไรคะพี่บอส
เจอมะม่วงอีกแล้ว
ผลไม้เยอะมากแม่ ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินจังเนาะ
ห้าสิบบาทเอง
อ่า นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
เป็นฉ่ำ
คืออะไรอ่ะ
คนละฉ่ำ
ขนมปัง คนละอันกัน อันนี้ขนมปังปิ้งป่ะ เออ นะ ก้อนละสิบห้าบาท แมงกระพรุนลุยไฟก็คือย่างถูกไหม เออ นะ แมงกะพรุนย่างนะ อ่า นะคะ อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ ปลาเผา โอ้ ปลาเมี่ยงปลาเผา
ปลาเผาแบบเมื่อก่อนที่เราชอบกินกันนะ
ว้าวตัวเบลเลอร์เลย ชุดละร้อยแปดสิบนะ เออ ใหญ่มากนะ ชุดละร้อยแปดสิบนะคะ สปาเกตตี้พาสต้าน่ากินจัง เขาทำใหม่ๆเลยพี่บอส
เออ
เล็งไว้ก่อน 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 เออ เขาทำใหม่ๆเลยนะคะเออ
เออน่ากินนะ
นะนี่นะคะทำใหม่ๆเลยนะคะ ไอติม นี่ honey toast ก็มีอันนี้อะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่เกี๊ยวอุ้ยน่ากินจัง
สามจมูก
ฮะ น่ากินมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำสามสามหมูน่ากิน อ้าวมีอะไรอีกหมึกซาชิมิคืออะไรอ่ะคือหมึกแบบสดๆเหรอ
ตรงนี้เอ่อ
สดๆอย่างนี้เลยดูดิ โอ้โห สดสดกว่านี้ก็ สดกว่านี้ก็ <laughs> ไม่มีแล้วแหละ
จะหยิบมันจิ้มน้ำจิ้ม หยิบมันจิ้มน้ำจิ้มกินเลย
ใช่นะอ่าราคาตามนี้นะคะ โอ้สดมากอ่ะเออนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยยำขนมจีนเออยำขนมจีนนะคะแม่ค้ากำลังเก็บไอ้นี้อยู่เลย ไข่เจียวบุฟเฟ่ผักสดน้ำพริกกะปิทานฟรีเออเข้าท่า อ่ะโอเคนะคะมีหลายอย่างหลายเมนูนะ
อืม
มีหลายเมนูนะคะอ่า
มีไข่ชะอมด้วย
โอ้นี่หนวดหนวดหนวดนี่พี่บอสสำหรับคนรักหนวด หนวดปลาหมึก <laughs>
โอ้คิดถึงน้องนิ้งเลยอ่ะ
หนวดมีเยอะมากเลยนะเออหนวดมีเยอะมากนะ
คิดถึงน้องนิ้งเลยอย่างเงี้ย
อ่ะเดินไป
โอ้ดูดิ
ใช่ใช่เออปลาทูตัวใหญ่มาเดินไปเรื่อยๆก่อน
ปลาทูอ่ะ ข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
ทุกเมนูโอ้ก็ไม่กล้า
สลัดโรสลัดโร
ไก่
เนื้อย่างบาร์บีคิว ไอปลาไข่ทอดหนังไก่โคตรกรอบอ๋อหน้าตาแบบนี้นี่หนังไก่โคตรกรอบเออ แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก มามามา นี่ไง มะม่วงเบา
ไก่กรอบ
อ่าอันนี้อันนี้ที่คุณเมย์ชอบนะมันเป็นข้าวโพดแล้วก็ใส่ชีสใช่ไหมแล้วก็เผา
เนี่ยบ้าบิ่นนี่กิน
เออ เออ
กัน
เออบ้าบินเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้ออยากกินเออบ้าบินเดี๋ยวมาซื้อนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือทะเลอ๋อนี่ยำยำทะเลเดือด เยอะมากนะคะ
เขาบอกเดือดมากไหมเดือดมากไหม
อ่าราคาตามนี้เออ อันนี้ก็คือค่ะ ข้าวแกงเนาะราดข้าว เดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินเออจำได้อยู่จำได้อยู่นี่ปังนะขนมปังแลบลิ้นปะ
ขนมครก สิงคโปร์ ครกสิงคโปร์
โอเคอ่ะเราเลี้ยวเนาะเราเลี้ยวมาทางนี้ มาทางนี้ค่ะ ได้ไหมอ่าโอเคอ๋ออันนี้ก็บ้าบินเหมือนกันอ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่เบอร์เกอร์หมู เบอร์เกอร์นะคะ
เดือดก็หมด
เลี้ยวนี้ได้ไหมพี่บอลเลี้ยวได้ไหมเอาเลี้ยว เลยนะคะ ปลาหมึกก็ยังมีอีกนะปลาหมึกก็ยังมีอีกว้าวหลายอย่างมากนะคะ ลูกชิ้นนึ่งถ้าคนไม่ชอบทอดนะคะก็นึ่งได้นะสิบบาท ปึ๊บนี่ น้ำสารพัดน้ำเลยร้านนี้โอ้โห น้ำผลไม้เยอะมากเออนะคะ อันนี้ก็จะเป็นย่างนะปิ้งปิ้งปิ้งนะคะขนมจีนนะขนมครก นะขนมครกอ๋อนี่ขนมจีนโอ้มีหลายน้ำยามากเลย อันนี้ทาโกยากินะคะ น้ำอ้อยวุ้นไหมน้ำฝรั่งวุ้นก็มีอ้อยวุ้นฝรั่งวุ้นเดี๋ยวกลับมาซื้อเนาะ หมูปิ้งนะหมูปิ้งมันมีที่นั่งกินหรือเปล่าเนี่ยมีอยู่เนาะ หมูปิ้งลูกชิ้นปิ้ง อ่ะไปไปไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน ข้าวโพดต้มยี่สิบบาทเหรอ อ๋อนี่ไงข้าวโพดต้ม อ่านะคะแล้วก็มี
ไปกินเหมือนกันนะ
ข้าวหน้าปลาแกะโอเคนะคะ แซ่บซีฟู้ดคล้ายๆเมื่อกี้เลยเนาะ อ๋อไม่ไม่ใช่เขาไม่ได้ขายยำเขาขายเป็นซีฟู้ดเผานะคะ ข้าวมันไก่นะ เอ้ร้านนี้หรือเปล่าร้านโกโก้ร้านนี้หรือเปล่า ไมโลเข้มข้น น้ำเต้าหู้ Slurpee เออเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้แล้วเนาะเป็น Slurpee แล้วก็ใส่เครื่องนะคะใส่กรอกทุกอย่าง อ่าพี่บอสเก็บรายละเอียดยังอยากได้อะไร อยากได้อะไรอ่ะไปไปไปแล้วก็ไปให้หมดเลยเนาะทีเดียวเลยเนาะอ่า อันนี้ก็คือ อ่าทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะลูกชิ้นเยอะมากเลยเนาะ เอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ย ไส้กรอกอีสานหรือเปล่าใช่
ใช่ไหม
ไส้กรอกอีสานมีแบบเผ็ดแบบเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ
น้ำยำทุกอย่างสิบบาท
ยำทุกอย่างเออนะคะ อ่ะไป อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวแกงค่ะ โอ้มีเยอะอยู่นะเออเยอะอยู่นะ ซูชินี่ซูชิ ซูชิห้าบาทนะคะ ห้าบาทอันหมูสวรรค์หมูหวานนะ เมี่ยงปลาทู เอ๊ะทำไมเราไม่เจอร้านที่เราอยากกินอันนี้เกี๊ยวต่างๆนะคะ ฮะ
นั่นสิร้านที่เราอยาก
นั่นสิอันนี้นั้นเครปนะ อันนี้วัฟเฟิลนะคะ หรือเขาไม่มาขาย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรก็กินอย่างอื่นแล้วกันพี่บอส ขนมจีนเมื่อกี้อันนี้อะไรเอ่ยอ่ะข้าวหน้าอะไรอ่ะ อ๋อ ทุกเมนูห้าสิบบาทอ่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะ แล้วแต่จะสั่งนะมีหลายหน้ามีข้าวไก่กรอบข้าววิงแซบนะคะข้าวไก่กะเพราเนอะข้าวไก่ต้มยำไก่มาล่านะมีเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ร้านยำซิ่งอีกเหมือนกันนะคะ เออ ร้านเครื่องดื่มก็เยอะมากนะ ไม่อดตายแน่นอนนะ
ว่า
ร้านนั้นข้าวโพดนะ พี่บอสต้องเลี้ยวขวาจ้ะ อ่า อ่า อันนี้ร้าน โอ้ นี่ไง อันนี้หรือเปล่าพี่บอส อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
เออเนี่ยไอ้โกโก้เนี่ยนะ
ลองไหมคะ โอวัลตินลาวาสไตล์ญี่ปุ่นอ่าหนึ่งแก้วค่ะ
ลอง อ่า
ค่ะค่ะค่ะ อ่า แล้วก็ร้านนู้นก็มีนะ สมูทตี้ผลไม้สด โอ้เยอะแยะเลย อ่ะพี่บอสถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวกูไปเดิน
เอาทำไมเป็นหน้า
เท่าไหร่คะเจ๊ เท่าไหร่นะ สี่สิบเก้าบาท
ไหนนะร้านที่ฉันอยากจะกินนะ
กำลังทำอยู่ ไม่รู้เหมือนกันดูไปเรื่อยๆอ่ะ
นะถ่ายวิธีทำน้องก็มา
ร้อยค่ะ
กินมากเลย
เรฟแบบนี้เลย
ดีเยอะมากเลย
ใช่ใช่เดินมาซื้อ เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อน ว้าบอื้อหือ อื้อหือ มันคือนมตาหมีใช่ไหมแม่คะ
อ่า อันที่ทำเป็นนมฮอกไกโดค่ะ
นมฮอกไกโดด้วย โอ้โห นึกว่านมตาหมี เป็นนมฮอกไกโด มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย เอาสิ เออ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น นี่นะ
ต้องไปถึงญี่ปุ่น
ใช่
ก็ได้
มาตลาดนกฮูกก็ได้กินเจ๊บอก เออ <laughs> นี่นะคะ ช็อกโกแลตข้นๆเลยนะคะ อันนี้ช็อกโกแลตนะ ไม่ใช่นิวเทลล่านะ อ่ะ คนละอันกันนะคะ
เป็นเอ่อเป็นโกโก้
เป็นโกโก้ โอ้โห เอาละ หวานกันเลยแหละคราวเนี้ย <laughs> หวานสะใจแหละพี่บอส
โอ้ได้ฉ่ำคอเลยอ่ะ
ฉ่ำ อุ้ยแก้วใหญ่นะเนี่ย ว้าว อุ้ยแก้วใหญ่มากเลยอ่ะ ลองให้เพื่อนๆดูหน่อยว่ามันใหญ่มากจริง
ว้าว
ๆ อ้าว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน หันมา หนึ่ง สอง สาม
จะรีบจัดแล้วนะ
<laughs> อ้าว เอาเลย โอ้โห เป็นไง หวานไหมต้องตักไอ้นี่กินด้วยดิเธอ
แค่นมก็หวานละแค่นมก็หวานอร่อยละ
ตักตักช็อกโกแลตกินด้วยดิ เดี๋ยวไปถ่ายให้เห็นหน้าร้านเขาดีกว่า แน่แน่ กินเลย โอ้โห เป็นไง ฉ่ำเลยใช่ไหม โอเค เอาถือไว้ก่อนนะ ถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อ่า น้ำผลไม้นะคะ นี่หมี่นะ เดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาซื้อนะ ดูก่อนนะคะ โอ้ น้ำปั่นเยอะมากเลยนะ แล้วก็ร้านส้มตำร้านยำเยอะมากเหมือนกันนะคะ โอ้ อันนี้เคบับนะ เคบับนะคะ
น่ากินมากเลย
เออ อยากกินไหม เอาไหม เอาอะไร ตำปูปลาร้า
อ่าแม่เขา
เอาตำอะไร ฮะ
ตำปูปลาร้าเลย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเอา
เดินกลับมาดีกว่า ไปสองซอยก่อนแล้วเดินกลับมาสั่ง
เออเออ
เออ ไม่งั้นไม่มีมือถืออ่ะ เออ จำร้านไว้แค่นั้นแหละ ไส้กรอกอีสานนะคะ อืม แล้วก็ลูกชิ้นทอดอย่างเงี้ย เยอะมาก ลูกชิ้นทอดกับลูกชิ้นต้มอ่ะ เออ ลูกชิ้นนึ่งไม่ใช่ต้ม อันนี้ก็ของทอดเหมือนกันนะคะ Fry and cheese นะ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะ อ่า นะคะ มีสารพัดอย่างให้เลือกนะคะ สิบบาท สิบห้า ยี่สิบนะคะ แล้วแต่เลยนะ แม่ค้าก็ทำให้นะคะ อ่ะ ร้านยำอีกแล้ว ร้านยำเยอะมาก ยำแซ่บๆเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็ทะเลเนาะ ราชาทะเลเผานะคะ โอเค น้ำปั่นเอ่ย อะไรเอ่ยเนาะ ยำแหนม ยำแหนมก็มี พี่บอลอยากกินอะไร พี่บอลเล็งไว้ยัง เล็งไว้ยังคะ อันนี้หม่าล่านะคะ นี่หม่าล่าค่ะ อันนี้ ข้าวแกง อู้ น่ากินจัง เครื่องแกงเข้มข้นเขาบอกเนาะ อืม อันนี้แอนนาบ้านซูชินะคะ สิบห้าบาท แต่ว่ามันชิ้นใหญ่อ่ะ สิบห้าบาททุกคำเลยเขาบอก อ่า ซอยสุดท้ายแล้วเขาบอกร้านที่เราอยากกินอยู่ซอยสุดท้ายพี่บอส อันนี้ยำเนาะ อ่า นี่ยำนะคะ ปูเป็นๆเลยนะคะ เขาบอกอยู่ตรงนู้นของพี่บอสอะขนมไข่เต่ามันม่วงเออ เนี่ยฮิตมากนะ
เออ
ฮิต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 
มันม่วงเนี่ย
เออ มีมันม่วงเขาก็มีนะ นี่ก็เคบับ
อะไรเนี่ย
เคบับ อันนี้ขนมจีบซาลาเปานะคะ มีหมูสามชั้น กุ้งอบวุ้นเส้นด้วยนะ มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วย แล้วก็มีทะเลดอง ทะเลดอง ทะเลดอง เออ อันนี้แหนม อันนี้ไก่เกาหลี ไก่เกาหลีแล้วมีมาม่าเผ็ดด้วย โอ้ยอยากกินมาม่าเผ็ดอ่ะ
เห็นไหม
กินกินเดี๋ยวค่อยมาสั่ง นี่ไง บังรี่ บังรี่มาแล้ว นี่ขนมไทย นี่ร้านครูเมย์คืออันนี้ ขนมไทย ต้องโดน ต้องโดนสักหน่อย ต้องโดนสักหน่อย โอเค
เมย์ลองกินไหม
ลองลองเดี๋ยวสั่งนี้ก่อน อ่ะพี่บอสมาร้านนี้ที่พี่บอส request นะ นี่ร้านนี้เลยนะคะ อ่าค่ะตามหามานานนะคะ
ร้านนี้ร้านนี้ใช่เลย
เอาแบบไหน
เอาแบบติดมันหน่อย หรือเอา หรือเอาผสมกันก็ได้
เอามันครึ่งไม่มันครึ่งได้ไหม
เออ
<laughs> กลัวกินไม่ไหว มันปนไปเลยเหรออ๋อ
แล้วคนไปเลย
เอาเนาะ อ่าหนึ่งขีด แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ อ่าลองดูก่อนนะ ถ้าอร่อยค่อยมาซื้อเพิ่ม เอาแหละได้แล้ว อ่ะ พี่บอสถือหน่อยเดี๋ยวจะถ่าย เอ้ย เดี๋ยวจะโอนตังจ้ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า มากูมีถ่ายให้นี่พี่บอสต้องเป็นคนลองชิม
โอเค เรียบร้อย
เพราะว่าเป็นคน request มา
กินตอนนี้เลยเหรอ
อุ้ยร้อนนะอยู่ตรงนี้เลยนะร้านนี่แหละ เนี่ยถ่ายร้านไปด้วยเลย อยากให้เห็นวัวด้วยเนี่ย
โอ้ร้อน
ร้อนนะ เอาไม้ไหม มีไม้อยู่แล้วใช่ป่ะ
ไหนอะ
ไม้จิ้มอ่ะ
แบบนี้
ฮะ
ไม่เห็นนะ
ขอมีไม้จิ้มไหมคะ เต็งไปหยิบดิ อันนี้ไงมาละ
ครับ
อ้าวยกแล้วก็มองกล้องหน่อย ถ่ายรูปให้หนึ่งสองสามโอเค เป็นข้าวเหนียวไปเป็นไง ไม่ต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมเออแซ่บไหมจ๊ะ
อร่อยเลยอ่ะ โอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมอ่าโอเค อ่าเราไปกันต่อนะคะ เอาเอาแบบนี้แต่เป็นปลาอินทรีอ่ะอ่าเอาไปกล่องไปเลย กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทมีไข่หนึ่งฟอง เขามีรวมมิตรมีปลาอินทรีกุ้งแล้วก็ปูม้า ห้าสิบบาทค่ะ มีช้อนให้ไหมคะ โอเค
เสร็จแล้วนะ ได้มาร้อนๆกล่องหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ
โอเค
พี่บอสเอาผัดไหน ผัดนี้เหรอ
มีหลายแบบด้วย เรียกยังไงดีอะเนี่ย
ผัดไทยเหรอ พี่เมย์กินอันนี้ เอาผัดไทยไหม อันนี้ผัดอะไรผัดซีอิ๊ว ผัดไทยโคราช ผัดไทยโคราชก็ต้องอันนี้ดิ ไม่ได้กินกับส้มตำเออ
อ่าเนี่ย อ่า
กล่องหนึ่งค่ะ ค่ะเท่าไหร่คะ กล่องละยี่สิบ กล่องเท่าไหร่นะ กล่องละยี่สิบ ฮะ เท่าไหร่นะ สี่สิบบาท อ๋อโอเค สี่สิบบาทเอาไป เอาไปยี่สิบบาทเลย มันไม่สับไม่ได้งั้นพี่โอนไปยี่สิบเอ็ดบาทแล้วกันนะ
อ่า
นี่ไงมันมีแอร์อยู่ตรงนี้พี่บอสเย็นเลย
คนเยอะเลยนะ
เออ ได้อะไรมาคะพี่บอส
ได้ข้าวจี่
ข้าวจี่หนึ่งสองสาม อ่าได้ข้าวจี่มาค่ะ
รสชาติเหมือนแม่ทำเลย
<laughs> รสชาติรสรสรสมือแม่เลยนะอ้าวหยุดกินข้าวจี่ก่อนมากินส้มตำก่อนอ้าวกินส้มตำก่อนค่ะ อ้าวยก
ส้มตำมันต้องมี
ยกอ้าวนี่ข้าวจี่วางนี้ อ่าส้มตำยกขึ้นมาหน่อยยกจานขึ้นมาหน่อยเออนั่นแหละอยู่ในนั่นแหละ ยกจานขึ้นมาหน่อยค่ะจะถ่ายรูปให้ค่ะ อ่าหนึ่งสองสามฟึบหนึ่งสองสามฟึบอ้าวชิมเลย อืม อืม อ่ากินกับผัดหมี่โคราชนะ
รับมาก
ฮะ
รับมาก
แซ่บมากปลาร้าติดปากแล้วแหละ <laughs> แซ่บมากอ่ะเก็ตเช็ดเอาเอง <laughs> แซ่บมากเลยใช่ไหมเออนะอ่านี่ผัดหมี่นะคะผัดหมี่โคราชนะอ่ากินเลย เอาลองชิมผัดหมี่กับส้มตำหน่อยครับ
มันกินผัดหมี่เลย
ผัดหมี่ตามเข้าไปเลย นั่นแหละกินเลย โอ้โห ส้มตำตามเข้าไปอีกโอ้โห เป็นไง เข้ากันดีไหม เข้ากันโอเคเลยใช่ไหมโอเคค่ะ ยากิโซบะนะคะยี่สิบบาทแต่ไม่มีเนื้อนะไม่มีเนื้อสัตว์มีเป็นเต้าหู้นะคะ แล้วก็ แล้วก็เห็ดนะยังไม่ได้ปรุงนะ อืม รสชาติธรรมดา
รสชาติธรรมดาไง
ไม่ถึงกับจืดเค็มๆนิดนึงถ้าอยากให้แซ่บก็ใส่อันนี้เข้าไป
ใช่ปรุงเข้าไป
อืม ถ้าใส่แม็กกี้อร่อยเลยใส่แม็กกี้นิดนึง ต่อไปห่อหมก ห่อหมกมีทะเลมีกุ้งมีปูแล้วก็มีปลาอินทรีนะคุณเมย์เอาเป็นห่อหมก ปลาอินทรี ราดข้าวเลยเซตนี้ห้าสิบบาทนะคะพร้อมไข่นะ
พร้อมไข่ต้มลูกหนึ่ง
อืม อืมหอมมากอืมอร่อย
อร่อยไหม
กำลังเผ็ดแล้วกำลังเผ็ดมาแล้วตอนแรกจะบอกจะไม่เผ็ด อร่อยเนื้อเนียนมากอืม
เนียนมากเลยอ่ะ
เนียนกริบเลยอืมไม่คาวเลยอร่อยมาก
ถูกใจครูเมย์นะ
อืม ตอนนี้ไปของหวานแล้วนะคะขนมปังนะยี่สิบบาทนะเนยนมน้ำตาลนะคะว้าว
โอ้นมเยอะมาก
อ้าวกินเลย เออ
อืม
เป็นไง สะใจไหม อันนั้นกระเทียม
อืมนมข้นจริง
เออ ชอบไหม
ชื่นใจ
ฉ่ำเลย หวานชื่นใจนะ ไม่ใช่เย็นชื่นใจ <laughs> แรปอีกคำหนึ่งเออ เดี๋ยวมันไม่รู้ อืม ไหนเบรกลองลองกระเทียมหน่อยได้ไหม กระเทียมพริกเผา เดี๋ยวค่อยกลับไปกินหวานๆต่อปะ อ่ะ โชว์หน่อย ยกขึ้นมาหน่อยจะถ่ายรูปให้ หนึ่ง สอง มองหน้ามองกล้อง เอาซอสออกมาด้วยเออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้กระเทียม
เออ นั่นแหละ เออ
อืม
นิ่มอร่อยใช่ไหม เขาทำเขาย่างเดี๋ยวนั้นเลยเออ
ขนมกระเทียมอ่ะอร่อย
เขาย่างในกระทะเดี๋ยวนั้นเลย เราสั่งแล้วเราต้องรอนะ นี่ร้านนี้เลย เนี่ยร้านนี้เลย อ่า ปังปิ้งเนี่ยนะคะ เราสั่งแล้วเราต้องรอนะ
อืมเนย
เป็นไง
เนยหอมเลย
เนยหอมนะ อืม เขาใช้เนยหอม โอ้โห มีเบิ้ลด้วย อ่า โอเค อันนี้ผ่านถูกใจนะคะ อ่า ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งด้วยนะเพื่อนๆเนาะ อ่า
เออ
ก็มันจะมีตรงนี้นะคะ ที่ขายของใช
ตัวของใช้
้ นะ ไปดูนี่นี่ของเล่นนะ อันนี้ตัวหอมหอม ตัวหอมหอม อุ้ยเดินผ่านยังหอมเลยเนี่ย อืม นะคะ แล้วก็ อันนี้พวงกุญแจที่ห้อยโทรศัพท์ต่างๆใดๆนะคะ <coughs> ถุงเท้านะ สามคู่ร้อย สี่คู่ร้อยนะคะ อ่า อันนี้ก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะ อ่า ร้านนี้ร้านใหญ่เลย มีทั้งฟิล์มนะคะ มีทั้งกรอบโทรศัพท์เนาะ เยอะมาก อืม อันนี้ขายพรม ได้ไหมพี่บอส อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ขายของใช้ในบ้านค่ะ นี่น้ำหอมที่แบบ ดับกลิ่นเนาะ ของสาบ อันนี้แว่นนะคะ ตัดได้เลยนะเนี่ย อืม อันนี้ก็หอมหอมหอมอีกละ หอมหอม เวลามันอยู่ด้วยกันมันหอมเนอะ พอซื้อกลับบ้านแล้วมัน มันอยู่คนเดียวมันไม่หอมอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะพี่บอส
มันยกมันต้องอยู่รวมๆกัน
เออ มันต้องอยู่รวมๆกันมันถึงหอมเยอะๆแบบ อืม หอมเลยอ่ะ
อย่างนี้ตลักมันจะชอบเล่นนะ
อันนั้นมันของแมว <laughs> มันไม่ใช่ของหมา อ่า แว่นนะคะ
ก็เอาไปเล่นกับตลักตลักมันจะชอบเล่นนะ
แว่นร้อยห้าสิบ ไม่เล่นหรอมัน
เล่นเหมือนแมวอย่างเงี้ย
ไม่น่าเล่นนะ อ่ะ อ่า นี่ก็เสื้อผ้าด้านหน้าก็มีเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ ไม่ได้พาไปเดินไปดูนะ
อืม
อ่า นะคะ อันนี้ก็เคสโทรศัพท์นะคะ อันนี้จิวต่างๆนะ รับเจาะหู พี่ว่าอยากได้จิวไหม
จิว
อ่า ชุดนอนนะคะนี่มีร้านทำเล็บเยอะมากนะคะ ด้านหลังก็มีนะ ด้านหลังนู้นนะคะ เออ นี่ที่จอดรถกว้างขวางนะคะ อันนี้ก็คือชุดนอนไม่ได้นอน <laughs> ชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ นี่ก็โทรศัพท์อีกแล้วนะคะ อ่า ข้างหลังก็มีเยอะมากเลยมีเสื้อผ้ามือสองเนาะ ต่อผมนะคะ ทำผมทำเล็บนะคะ อ่ารองเท้ามือหนึ่งมือสองมีเยอะมากนะคะ อ่าเพื่อนๆก็มาเดินกันได้เนาะ โอเค โอเค ตอนนี้ก็อิ่มมากแล้วเนาะ
อิ่มแล้วตอนนี้กลับบ้านนอนแล้ว
<laughs> กลับบ้านนอนนะคะแล้วซื้อกลับบ้านด้วยซื้อเนื้อร้านเมื่อกี้เนาะ แล้วก็พวกของกินจุบจิบนะข้าวโพดอะไรอย่างนี้นะคะถั่วนะ
ซื้อเนื้อกลับไปเพิ่มเนาะ
โอเค ก็มาเดินกันนะคะ ตลาดนกฮูกนนทบุรีนะคะ search มาได้เลยนะคะ เดี๋ยว
โอ้มีของให้เลือกเยอะเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวทิ้ง location เอาไว้ให้นะคะพี่บอส
แล้วเจอกันใหม่
อ่ะ
คลิปหน้าครับ
bye bye ค่ะ
บ๊ายบายครับ